ท่านผู้ชมสรุปสถานการณ์ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นระหว่างอินเดียปากีสถานนะครับ ปรากฏเอาอัปเดตล่าสุดก่อนนะ ปรากฏว่าทางอินเดียเนี่ยส่งกองกำลังทั้งภาคพื้นดินและทางอากาศเข้าไปโจมตีปากีสถานนะครับ แล้วล่าสุดเนี่ยตอนนี้ตึงเครียดขึ้นต่อเนื่อง เพราะว่ากองทัพทั้งสองฝ่ายเนี่ยเปิดฉากยิงขีปนาวุธใส่กัน ตั้งแต่เมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ที่ผ่านมาแล้วนะครับ แล้วทั้งสองฝ่ายก็ออกมาอ้างนะครับว่ามีพลเรือนของตัวเองนั้นเสียชีวิตจากเหตุปะทะกันของทหารทั้งสองฝั่งนะครับ ทางปากีสถานเนี่ยอ้างว่าการโจมตีทางอากาศและขีปนาวุธที่ยิงจากอินเดียเนี่ยนะครับทำให้พลเรือนประชาชนชาวปากีเนี่ยเสียชีวิตไป 26 คน บาดเจ็บ 46 นะครับเพิ่มขึ้นจากตอนแรกที่มีรายงานว่าเสียชีวิต 8 คนนะครับ อันนี้เป็นการอ้างจากทางปากีสถานนะ ขณะที่อินเดียเนี่ยยืนยันนะครับว่าไม่มีรายงานนะครับไม่มีรายงานว่าการโจมตีของทหารเนี่ยทำให้ประชาชนในปากีสถานเสียชีวิต ก็ยืนยันว่าที่เข้าไปบุกเนี่ยใช้กองกำลังบุกเข้าไปเนี่ยโดยอินเดียเนี่ยโจมตีไปยังฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย ไม่ใช่เขตชุมชน คือตอนที่อินเดียบุกเข้าไปเนี่ยอ้างว่าให้เหตุผลว่าที่ปากีสถานเนี่ยมีกลุ่มผู้ก่อการร้ายและเข้าไปโจมตีจุดนั้นนะครับขณะเดียวกันเนี่ยอินเดียบอกต่อนะครับว่าการโจมตีของทหารฝั่งปากีสถานเนี่ยกลับกลายทำให้ชาวอินเดียที่อยู่ในรัฐจัมมูแล้วก็แคชเมียร์เนี่ยเสียชีวิตด้วย อย่างน้อย 10 คนนะล่าสุดเนี่ยบาดเจ็บ 30 กว่าคนด้วยกันนะครับท่านผู้ชมสำนักข่าวต่างประเทศรายงานล่าสุดว่าองค์การสหประชาชาติหรือว่า UN นะครับส่งเจ้าหน้าที่ไปยังพื้นที่แล้วที่พื้นที่ที่มีการปะทะกันนะเพราะว่ามีการเปิดเผยออกมาว่าล่าสุดที่ไปถึงเนี่ยไปถึงพื้นที่แคว้นแคชเมียร์แล้วซึ่งมันมีส่วนที่อยู่ใต้ภายใต้การปกครองของปากีสถาน จุดนี้เป็นพื้นที่ที่เป็นการแย่งชิงพื้นที่กันอยู่นะครับล่าสุดนายกอินเดียเนี่ยนาเรนทราโมดีเนี่ยประชุมฉุกเฉินและงดเดินทางไปต่างประเทศแล้ว ทีนี้ท่านผู้ชมสรุปนิดหนึ่งครับที่ผ่านมาสำคัญอย่างไร ย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 1947 ท่านผู้ชมตอนนั้นเนี่ยอินเดียติดกับปากีสถานนะครับส่วนตัวแคว้นแคชเมียร์เนี่ยเป็นดินแดนที่มีประชากรส่วนใหญ่เป็นมุสลิมนะครับแต่ว่ามีต่ออยู่ช่วงหนึ่งที่มหาราชาแห่งแคชเมียร์เนี่ยตอนนั้นเป็นฮินดู แล้วตัดสินใจเข้าร่วมกับทางอินเดีย เพื่อขอความช่วยเหลือทางการทหารนะครับปรากฏว่าเอาชัดๆเลยตอนนี้มี 3 ประเทศนะที่แย่งชิงดินแดนของแคชเมียร์อ้างกรรมสิทธิ์เหนือพื้นที่แคชเมียร์มีทั้งอินเดียบอกว่าแคชเมียร์เป็นส่วนหนึ่งของประเทศทั้งหมดเลยตามกฎหมายเลยปากีสถานด้วยก็อ้างว่าแคชเมียร์ทั้งหมดเนี่ยควรเป็นส่วนหนึ่งของปากีสถานเพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่เป็นมุสลิมนะครับขณะเดียวกันยังไม่หมดนะจีนก็เป็นอีกหนึ่งชาตินะครับที่อ้างกรรมสิทธิ์ครอบครองพื้นที่บางส่วนของดินแดนแคชเมียร์แต่ว่าไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงระหว่างอินเดียกับปากีทีนี้จุดชนวนสำคัญอยู่ที่เมื่อวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมาตอนนั้นแหละครับท่านผู้ชมในแคว้นแคชเมียร์เนี่ย มีเมืองเมืองหนึ่งนะในแคว้นแคชเมียร์เนี่ยที่ชื่อว่าฮาวแกม อยู่ในแคชเมียร์อยู่ในแคชเมียร์ของฝั่งที่เป็นกรรมสิทธิ์ของอินเดียนะครับตอนนั้นนะเกิดเหตุกราดยิงนักท่องเที่ยวเมื่อ 22 เมษายนที่ผ่านมา และปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวเสียชีวิตทั้งหมด 26 คนด้วยกัน จุดนี้กลายเป็นชนวนขัดแย้งสำคัญระหว่างอินเดียปากีสถานระลอกใหม่ พูดง่ายๆอินเดียเชื่อว่าเฮ้ยตอนนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น 22 เมษายนเนี่ยมันมีกลุ่มผู้ก่อการร้ายที่มาก่อเหตุ แล้วเป็นกลุ่มผู้ก่อการร้ายที่ อินเดียอ้างว่าอยู่ในปากีสถานด้วยนะครับมีความเป็นไปได้ทั้งหมดว่าเฮ้ยเหตุความไม่สงบในแคชเมียร์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นเพราะ ปากีสถานอยู่เบื้องหลังเกิดขึ้นเพราะปากีสถานอยู่เบื้องหลังอินเดียเชื่อแบบนี้ก็เลยตัดสินใจส่งกองกำลังภาคพื้นดินและก็ทางอากาศด้วยเข้าไปโจมตีปากีสถานจนนำมาสู่เหตุการณ์ที่ ใหญ่โตความตึงเครียดในขณะนี้ในที่สุดนะครับ นี่จึงเป็นการสรุปภาพรวมให้เห็นว่าที่มาที่ไปเนี่ยตั้งแต่ย้อนอดีตไปนะครับจนกระทั่งเหตุการณ์ปัจจุบันนั้นเป็นอย่างไรในความตึงเครียดที่เกิดขึ้นระหว่างอินเดียและปากีสถาน จับตาดูราคาทองคำให้ดีๆนะครับโดยมีสหรัฐอเมริกาเป็นตัวแปรสำคัญก็คือนโยบายของทรัมป์นะที่ไปคุยกับจีนในช่วงสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวว่ากันนะครับ